สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bee Love Tarot ค่ะ กลับมาพบกับบีเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิป Random นะ ที่มีหัวข้อชื่อว่า ปีใหม่แล้วนะคะ เขาจะขยับได้หรือยังนะ กับความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ เดี๋ยวมาลองฟังกันดูนะว่าไพ่ของบีนะคะ จะบอกอะไรกับเราได้บ้างนะ แต่ก่อนที่จะไปฟังนะคะบีก็อยากจะบอกว่าเป็นการดูโดยรวมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ พลังงานดีๆรับกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งเอาไว้ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเก็บกลับไปนะ อย่าถือเป็นจริงเป็นจังมากจนเกินไปนะคะ อย่าลืมว่านี่ก็เป็นเพียงแค่คำทำนายเท่านั้นนะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะ บีอ่านดูคอมเมนต์นะคะ โอเค มาเริ่มกันเลย เช็คพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ อัศวินถือดาบนะ หนึ่งเหรียญนะคะ ราชินีถือดาบนะคะ ในตอนนี้นะ ตัวของคุณเองนะคะ มีความชัดเจนในใจมากเลยนะ มีความชัดเจนในใจมากๆเลยค่ะว่าอะไรที่ฉันควรจะปล่อย อะไรที่ฉันควรจะรักษาเอาไว้นะคะ มันเหมือนกับว่าในตอนนี้นะ ไม่ว่าอะไรเข้ามาหาคุณนะ คุณก็พร้อมที่จะรับมือหมดเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้เหมือนกับว่าคุณน่ะควบคุมทุกอย่างเอาไว้ได้หมดแล้วนะคะ แล้วก็พร้อมมากๆเลยไม่ว่าอะไรจะเข้ามาก็ตามนะคะ เพราะจากที่บีเห็นนะมันเหมือนกับว่าคุณตัดบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตของคุณไปแล้ว คุณปล่อยบางสิ่งบางอย่างออกจากชีวิตของคุณไปแล้ว แล้วก็เก็บรักษาเอาไว้เฉพาะแค่ สิ่งที่คุณเองมีความรู้สึกว่ามีคุณค่าสำหรับคุณจริงๆนะคะ พลังงานของคุณนะบีมองว่าเป็นประมาณนี้นะ มาดูพลังงานของเขานะคะ The Magician พลังงานของเขานะ เก้าดาบ หนึ่งไม้นะคะ พลังงานของเขานะ มันเหมือนกับว่าในตอนนี้ตัวของเขาเองนะคะ ค่อนข้างคิดเยอะนะ ค่อนข้างวิตกกังวล ค่อนข้างลังเล และก็สับสนในใจของตัวเองเหมือนกันนะคะ ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจไปเนี่ย มันถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาแบบ ที่เขาแบบเคยตัดสินใจหรือว่าที่กำลังที่จะตัดสินใจอ่ะไม่แน่ใจอ่ะว่ามันดีที่สุดแล้วหรือยังนะคะเหมือนกับว่าในตอนนี้เขากำลังวางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะและสิ่งหนึ่งเลยนะที่เขากำลังคิดอยู่ในตอนนี้เขากำลังอยากที่จะเริ่มต้น อะไรใหม่ๆนะคะอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องของความรักก็ตามนะคะเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่ๆให้กับชีวิตของตัวเองเขามีความรู้สึกว่าในตอนนี้เขาก็มีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วล่ะ นะมีความพร้อมในระดับหนึ่งแล้วแต่มันก็ยังไม่พ้นนะยังไม่วายที่ยังมีความกังวลในใจนะคะพลังงานของเขาประมาณนี้นะ เรามาดูซิว่าปีใหม่แล้วเนี่ยนะจะขยับได้หรือยังนะคะนิ่งมาตั้งนานแล้วเนาะ8เหรียญนะคะ อันนี้อะไรเอ่ย2ดาบเขากำลังจะตัดสินใจขยับนะ อันนี้ ราชาถือไม้นะคะ โอเคอัศวินถือถ้วยบีมองว่านะที่ไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะเป็นพลังงานที่แบบเขาเองในตอนนี้นะกำลังคิดที่จะตัดสินใจนะคะที่จะขยับในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะเหมือนกับว่าในตอนนี้เขาเองก็แบบ คิดมาดีแล้วอะไอ้ก่อนหน้านั้นมันคิดมานานแล้วไงแล้วก็เหมือนกับว่าในตอนนี้มันน่าจะเป็นจังหวะเวลาที่ดีแล้วนะคะที่เขาจะมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณเขาจะกลับมาทำทุกอย่างอะให้มันดีขึ้นกว่าเดิมจะทำให้ความสัมพันธ์มันมีความสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ เพราะเหมือนกับว่าตัวของเขาเองนะจริงๆแล้วนะมีความรู้สึกให้กับคุณมากๆเลยนะคะแต่เขาอะในตอนนั้นมันเหมือนกับคนที่ยังไม่พร้อมนะคะคนที่ทำให้คุณเกิดความเสียใจนะแต่ในตอนนี้มันเหมือนกับว่าเขาเองก็มีความรู้สึกว่าเขาก็อยากที่จะขยับในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะเขา นะอัศวินถือเหรียญนะคะมันเหมือนกับว่าเขาแบบรอคอยโอกาสนี้มานานแล้วอะรอคอยมานานมากเลยนะทั้งอัศวินถือเหรียญแล้วก็อัศวินถือถ้วยอะรอคอยโอกาสนี้มานานแล้วที่จะกลับมามอบความรู้สึกให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งน่ะมันเหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นเขาไม่พร้อมแต่ในตอนนี้เหมือนเขาพร้อมแล้วนะคะ เขาจะติดต่อมาหาคุณนะถ้าก่อนหน้านั้นขาดการติดต่อสื่อสารกันไปนะเขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะเพราะ เด็กถือดาบอะเหมือนกับว่าเขาอยากที่จะเรียนรู้นะคะศึกษาดูใจกับคุณอีกสักครั้งหนึ่งนะคะอยากจะให้ระหว่างเราอะมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเขาจะทำให้คุณเองเขาเรียกว่าหมดความมั่นใจในตัวของเขาก็ตามนะคะ 9เหรียญนะคะ เขาไม่อยากจะเป็นโสดแล้วอะในตอนนี้เขาอยากจะติดต่อกลับมาหาคุณแล้วค่ะถึงแม้ว่าคุณเองอาจจะเห็นว่าเขาแบบหลั่นล้าอาจจะเห็นว่าเขาแบบรักอิสระอาจจะเห็นว่าเขาแบบใช้ชีวิตปกติดีไม่เห็นจะมีอะไรเลยนะคะแต่บีอยากจะบอกว่าในตอนนี้เขาไม่ได้อยากจะโสดแล้วนะเขาอยากที่จะขยับในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะอยากที่จะมาเริ่มต้นกับคุณใหม่อีกสักครั้งหนึ่งนะเพราะว่าเขามีความรู้สึกนะคะว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับ มีบางสิ่งบางอย่างอะที่มาผูกคุณทั้งสองคนเอาไว้ด้วยกันแล้วเขาเองก็ไม่เคยลืมคุณได้เลยนะคะเขาไม่เคยเอาคุณออกจากหัวของเขาได้เลยนะ คุณคือคนที่เขารอคอยโอกาสจริงๆนะคะไพ่สามไม้คนทางไกลได้นะคะไกลกันแบบต้องข้ามน้ำข้ามทะเลมาหากันก็ได้แต่ถ้าหากว่าไม่ไกลกันนะบีมองว่าก็ไกลใจกันอยู่อะเพราะว่ารู้สึกว่าหน้าไพ่ตรงเนี้ยเหมือนกันนิ่งมานานนะนิ่งมานานแล้วอะนิ่งจนตัวของคุณเองอะแบบเลือกที่จะตัดแล้วอะเลือกที่จะปล่อยไปแล้วอะค่ะแต่เขาเองในตอนนี้จะกลับมาแล้วนะ เพราะคุณเองมีพลังงานของ1เหรียญแต่เขาเองมีพลังงานของ1ไม้นะคะมันก็เป็นอะไรที่ชัดเจนนะคะว่าเขากำลังที่จะขยับในความสัมพันธ์นี้นะแล้วเขาเองก็เหมือนกับว่ารอคอยโอกาสรอคอยแสงสว่างรอคอยให้ดวงอาทิตย์มันขึ้นแล้วนะคะ เขาเตรียมความพร้อมมากๆเลยนะ Justice นะคะเขาจะทำทุกอย่างให้มันมีความชัดเจนเขาจะทำทุกอย่างให้มันมีความยุติธรรมนะถ้าก่อนหน้านั้นเขาทำให้คุณเสียใจแล้วก็ไม่รับความยุติธรรมนะคะละเลยความรู้สึกของคุณหรือว่าอะไรก็ตามอะค่ะเขาจะทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะเป็นสถานการณ์ที่เขาเองไม่สามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ได้ก็ตามนะคะแต่ในตอนนี้เขาอะมีความรู้สึกแล้วว่ายังไงเขาก็จะต้องพยายามให้ดีที่สุดเขาจะทำทุกอย่างให้มันมีความสมดุลกันนะคะ6ไม้เขาตั้งใจแล้วค่ะว่าเขาจะขยับจริงๆนะคะอุ๊ยพลังงานวันนี้ดีมากเลยนะคะทุกคนไพ่อะขึ้นมาว่าจะขยับตั้งแต่พลังงานหลักของเขาแล้วอะแล้วจนถึงไพ่ที่บีเปิดจน ใบเนี้ยมันก็เป็นอะไรที่ว่าเขาจะขยับแล้วจะทำให้มันสำเร็จอะค่ะ3ถ้วยความสุขกำลังจะมาหาคุณจริงๆนะคะ ความสุขความสมหวังนะกำลังจะมาหาคุณนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะมันเหมือนกับว่าระหว่างคุณกับเขาน่ะมีการเอาชนะกันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ไม่รู้แหละว่าเป็นคุณเอาชนะเขาหรือเขาเอาชนะคุณน่ะแต่ก่อนหน้านั้นน่ะมีความขัดแย้งและเอาชนะกันเกิดขึ้นนะคะ แต่ในตอนนี้เหมือนกับว่าเขาน่ะชัดเจนในใจแล้วอะ ชัดเจนในใจแล้วนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นเขาจะให้ความชัดเจนกับคุณเหมือนกับที่คุณได้เคยขอเขาเอาไว้นะคะ ถ้าคุณเคยขอความชัดเจนนะคุณจะได้ความชัดเจนจากเขานะถ้าหากว่าก่อนหน้านั้นคุณเคยวางแผนที่จะแต่งงานกันนะคะก็มีโอกาสเพราะมันมีไพ่ Justice ขึ้นมานะคะแล้วก็มีไพ่สามถ้วยขึ้นมาด้วยบ่งบอกถึง การที่มันจะมีความถูกต้องทางด้านกฎหมายนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น6เหรียญ เขาจะกลับมามอบความสุขความเติมเต็มให้กับคุณจริงๆนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นเขาจะทำให้คุณเสียอกเสียใจมากเลยก็ตามนะคะแต่เขาก็แบบนะในวันนั้นอะมันเหมือนกับคนใจร้อนมันเหมือนกับคนที่แบบอีโก้นะยึดความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ฟังเสียงใครเลยเขาฟังแค่เสียงของเขาคนเดียวเท่านั้นเลยนะ แต่ในตอนนี้นะคะเขาก็แบบก็มีความรู้สึกแล้วว่ายังไงอะเขาก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ให้มันดีขึ้นให้ได้อะค่ะ เขามีความมั่นคงในใจมากเลยนะ พลังงานในวันนี้ดีมากๆเลยค่ะ ว้าว The Emperor นะคะอายุแตกต่างกันได้นะ ต่างชาติได้นะคะ7ถ้วยก่อนหน้านั้นมันก็เป็นทางเลือกของกันและกันจริงๆนั่นแหละนะคะ แล้วก่อนหน้านั้นเขาเองก็ยังปฏิเสธคุณ แต่ในตอนนี้เขาพร้อมแล้วเขาก็จะกลับมาทำทุกอย่างให้มันดีนะคะ The Hermit เขาคิดมาดีแล้วนะคะคิดมานานแล้วเพราะเขานิ่งเงียบไปนานมากๆเลยใช่ไหมคะแต่ในตอนนี้เขาจะขยับแล้วนะThe World นะคะ ทุกอย่างมันจะสมบูรณ์นะคะทุกอย่างมันจะได้รับการเติมเต็มทุกอย่างจะกลับมาดีแล้วก็ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะไพ่ The World อ่ะมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเปลี่ยนแปลงไปแบบดีแบบก้าวกระโดดเลยอะ ถ้าหากว่าก่อนหน้านั้นมันแย่มากๆอะการที่เขากลับมาในครั้งนี้คือจะดีกว่าเดิมมากเลยนะคะเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่แบบเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากๆจริงๆอะค่ะ แต่พลังงานหลักของเขามันเป็น The Magician เนาะมันก็เลยไปที่ว่าเขาสามารถทำได้จริงๆนะคะ แต่เขาเองนะมันก็ยังมีความเจ็บปวดในใจเหมือนกันนั่นแหละเหมือนกับคุณที่คุณยังเจ็บปวดกับเขาอยู่นะคะ แต่เขาก็คือ ถ้ากลับมาน่ะเขาจะพูดความจริงกับคุณนะ หรือนะคะในตอนนี้เขาอาจจะวางแผนอะไรอยู่ก็ไม่รู้แหละนะที่จะกลับมาหาคุณน่ะ แล้วบีมองว่าอีกไม่นานคุณจะได้รู้นะคะว่าเขาคิดอะไรอยู่นะว่าเขาวางแผนอะไรอยู่นะคะ เขากำลังรอคอยโอกาสจริงๆกำลังมองโอกาสจริงๆค่ะ The Sun The Sun ขึ้นมาแบบนี้บีไม่อยากจะคิดเป็นอย่างอื่นเลยอะ เพราะว่าไพ่ที่บีเปิดขึ้นมาเมื่อกี้อะอย่างที่บีบอกไปใช่ไหมว่าถ้าใครอะคิดที่จะวางแผนเป็นครอบครัวกันอะ มีโอกาสเลยนะที่จะได้ประสบความสำเร็จตรงนี้นะคะเพราะไพ่ The Sun ขึ้นมาตรงนี้มันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะความสุขความสมหวังความสำเร็จความชัดเจนความมั่นคง ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะเข้ามาหาคุณนะ คือเหมือนกับว่าในตอนนี้เหมือนกับเขาแบบวางแผนมานานแล้วเตรียมตัวมานานแล้วอะ แล้วก็คือแบบถึงเวลาแล้วอะค่ะที่ต้องขยับถึงเวลาแล้วที่จะทำให้มันชัดเจนนะคะแล้วมันก็เป็นอะไรที่เหมือนกับว่า เขาก็คือ ใช้ทั้งพลังงานของ The Magician ใช้ทั้งพลังงานของ The Hermit นะคะใช้พลังงานของคนที่แบบว่าคิดมาดีแล้ววางแผนมาดีแล้วนะคะซุ่มมานานแล้วเอาอย่างนี้แล้วกันนะซุ่มมานานแล้วนะคะแล้วมันก็แปลที่ว่าเขาอยากที่จะแบบขยับแล้วอยากจะมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณแล้วอะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะพลังงานในวันนี้นะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆจริงๆนะคะ โอเคเรามาดูซิว่ามีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ก็มีธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ธาตุดินพฤษภกันมังกรส่วนราศีนะคะก็มีราศีกัน ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีมังกร ราศีตุลนะคะ ราศีพฤษภค่ะ เท่านี้ครบแล้วนะคะ โอเคนี่ก็คือแรนดอมของเราในวันนี้นะบีก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะถ้านี่เป็นหน้าไพ่ของคุณนะบีก็แบบดีใจแทนคุณนะเพราะว่าไพ่พลังงานดีมากจริงๆค่ะว่าจากการที่เขาเงียบหายไปนานนะจากการที่เขานิ่งเงียบไปนานไม่ว่าจะจากสาเหตุอะไรก็ตามอะในตอนนี้เขากำลังจะขยับอีกครั้งหนึ่งแล้วในความสัมพันธ์ในตอนนี้เขาจะกลับมาทำให้ทุกอย่างมันชัดเจนในตอนนี้เขาจะกลับมาทำทุกอย่างให้มันเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะแล้วก็มีบางคนนะอาจจะได้สละโสดด้วยมีบางคนที่แบบว่าจะได้เข้าพิธีวิวาห์จะได้จัดงาน นะคะแล้วก็มีบางคนที่รอคอยความชัดเจนมานานอะนะจากการที่เป็นสถานะคนคุยโดยที่แบบว่ามันไม่มีอะไรเลยในตอนนั้นอะในตอนนี้คุณจะได้รับสถานะนะเพราะจากที่บีเห็นอะมันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนแปลง เราเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดดมากๆเลยนะคะเพราะเหมือนกับว่าในใจของเขาในระยะเวลาที่เขาเงียบหายไปจากคุณอะ ถึงเขาจะเงียบ ถึงเขาจะนิ่ง ถึงเขาจะไม่ขยับ ถึงเขาจะไม่อะไรเลยอะแต่จริงๆแล้วอะในใจเขายังคิดอยู่ ในใจเขามันเหมือนกับวางแผนอะไรก็ไม่รู้แหละนะ อยากจะทำให้มันสำเร็จนะ ก็วางแผนไปเลย 1 2 3 4 อะไรแบบนี้ แล้วเมื่อแบบแผนในชีวิตของเขาอะมันสำเร็จไปถึงจุดที่เขามีความรู้สึกว่าเขาโอเคแล้ว เขาแบบพร้อมแล้วอะที่จะกลับมาหาคุณนะคะ มันก็เลยถึงวันที่ว่าเขาจะขยับในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เงียบไปนานนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้เจอกับรักดีๆนะ รักที่ใช่ รักที่เป็นของคุณคนเดียวนะคะ รักที่ไม่ต้องแชร์กับใครนะ แล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะ รับไปนะคะ พลังงานดีจริงๆนะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า